พระพรหมกวี เจ้าคณะภาค 3 มอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือและยกระดับความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ยากไร้ให้ดีขึ้นในพื้นที่ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายน 2567 พระพรหมกวี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 2 วัดกัลยาณมิตร กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีมอบบ้านตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ ณ หมู่บ้านตอยาง บ้านเลขที่ 112/3 หมู่ที่ 6 ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหาร พระครูภัทรธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนร่วมในพิธี สำหรับการสร้างบ้านตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์หลังนี้ เป็นหลังที่ 2 ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ตามที่พระเดชพระคุณได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค 3 ได้มอบนโยบายให้ทุกจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 3 ขับเคลื่อนโครงการสังฆประชานุเคราะห์เพื่อบรรเทาทุกข์เบื้องต้น แก่พุทธศาสนิกชนผู้ประสบภัยพิบัติและผู้ยากไร้ ซึ่งการสร้างบ้านให้โยมบิดาของพระครูสิริพัฒนพิมลครั้งนี้ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีและประชาชนได้ออกตรวจเยี่ยมพบว่าบ้านของโยมบิดาท่านพักอาศัยอยู่มีความทรุดโทรม เวลาฝนตกหลังคารั่วเกือบทั้งหลัง มีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีจึงพิจารณาเห็นว่าเพื่อเป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้แก่พระผู้สนองงานของคณะสงฆ์ที่พระครูสิริพัฒนพิมลได้สนองงานในตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมเป็นระยะเวลากว่า 7 ปีแล้ว เพื่อเป็นการเทิดพระคุณโยมพ่อของพระจึงร่วมกันก่อสร้างบ้านให้บิดาของพระในพระพุทธศาสนาครั้งนี้ โดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับหน่วยงานราชการและประชาชนได้ร่วมใจกันสร้างบ้านตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์ซึ่งบ้านลักษณะชั้นเดียวคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง 6 เมตร ยาว 12 เมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องน้ำ และห้องครัว โดยได้รับการบริจาคจากพระมหาเถระ พระเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และข้าราชการประชาชนอย่างกว้างขวางร่วมกัน สำหรับค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างครั้งนี้ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 822,103 บาท พร้อมกันนี้ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรียังได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพ และข้าวสารมามอบให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน 200 ชุด พร้อมทั้งจัดโรงทานเลี้ยงอาหารแก่ประชาชนในพื้นที่อีกด้วย